ตัววัดอุณหภูมิมานะครับ
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูพี่อยากจะดูฝั่งไหนก่อนเอาที่พ่นกับไม่พ่นอ่ะเนี่ยสองฝั่งเนี้ย
อ่า เอาที่ยังไม่พ่นกัน
อ่ะยังไม่พ่นนะ
อันนี้เลเซอร์ยิงเลย
อะไร
37
แล้วมาที่พ่นนะ
อ่า
กันความร้อนกันลามไฟอุดรอยรั่วเก็บเสียงไปทั่วโลก
สวัสดีครับผมเฮียบอมจ๊กมกนะครับและตอนนี้ผมยืนอยู่กับเจ้าของที่จะทำการพ่นหลังคาคือพี่
หนุ่มครับ
หนุ่มนะฮะแนะนำตัวนิดนึงพี่
ครับ ครับผมหนุ่มครับยันยงครูเปี่ยมรัก
หนุ่มจริงๆนะครับแล้วผมได้ทำการมายืนอยู่ที่หน้าบ้านของพี่หนุ่มสองหลังเลยครับนะฮะหลังนี้เราได้ทำการพูดคุยนานไหมพี่ที่เราคุยกันที่จะพ่นหลังคา
สักพักใหญ่ละแป๊บหนึ่งนะ
ชั่วโมง หรือ2 ชั่วโมง
แป๊บเดียวอะ
แป๊บเดียวก็คือคุยวันนั้นก็ตกลงเลย
ใช่ใช่ก็เรามาคุยดูว่าข้อตกลงยังไง
อ่าฮะ
พื้นที่เท่าไหร่
อ่าฮะ
อ่าโอเค
แพงไหม
ก็ทั่วไปฮะไม่แพงไม่แพง
ทั่วไปไม่แพงนะครับ
ก็ ขนาดนี้มันขนาดนี้ก็โอเคแล้ว
แล้วพี่หนุ่มคิดยังไงกับโปรไฟล์ที่เอาผมเลย
ก็
ดูตรงไหน
ดูแล้วว่า ไปเจอสกุลหลังนี่ก็มีความน่าเชื่อถือก็เลยหาจกมกจกมก
สกุลว่าอะไร ยกบอกอ่าฮะ
ก็เลยคิดว่าน่าจะมีความน่าเชื่อถือ
ครับผม
ก็เลยเปิดดูส่องส่องดูโอเคคุ้นหน้าก็คิดว่าน่าจะ
อ่าฮะ โอเค อ่าฮะ
ไม่หลอกลวงแน่น่าจะโอเค
พี่เคยเจอหลอกลวงไหมถามตรง
ไอ้อย่างนี้ยังไม่เคยเจอแต่ทั่วไปเจอเยอะแยะ
นะแล้วกล้าโอนไหมกล้าโอนไหมตอนนั้นอะ
สั่งของ แรกๆกล้าเดี๋ยวตอนหลังไม่กล้าแล้ว
ไม่กล้าแล้วแล้วทำไมถึงโอนกับบริษัทธนาบอม
อ่ะก็ดูแล้วมัน คงน่าเชื่อถือดูแล้วโปรไฟล์ดีคงไม่น่าจะหลอกเราหรอก
อ๋อ แล้วตกลงเลย2 วันเอาเลยอ่ะผมอ่ะนะฮะก็คือทำการสมมุติว่าวันเนี้ยนะเราคุยปุ๊บนะ
อ่าอ่า
พี่โอนเลยแล้วผมก็ขอเวลา2 วันทำการเตรียมงานนะครับแล้ววันนี้ได้มาทำกันทั้งหมดนะครับ95
อ่าอ่าใช่
ตารางเมตรนะครับผมและทำการพ่นทั้งหมด2 นิ้วด้วยกันความหนา2 นิ้ว1 นิ้วเนี่ยคือกันความร้อนถ้า2 นิ้วอุดรอยรั่วด้วยกันความร้อนด้วยพี่
อ่าฮะ
นะครับรับประกันถึง2 ปีเลยทีเดียวแล้วเดี๋ยวไปเจอที่หน้างานกันอีกทีหนึ่ง
ครับ
ไปครับ แล้วตอนนี้นะฮะอาจจะกระตุกกระขะหน่อยนี่คือบ้านหลังใหม่ของพี่เลยนะ
อ่าครับ
พี่หนุ่มโอ้โห อันนี้ <coughs> เป็นบ้านของพี่แล้วก็เป็น บ้านหลังหนึ่งหลังสองหรือเปล่าหรือยังไง
หลังที่สอง
หลังที่สองนะหลัง
สร้างอันนี้สร้างให้ลูกเมีย
อ๋อหลังอีกแรกหลังหนึ่งเนี่ย
พ่อแม่มันพ่อแม่
เป็นพ่อแม่หลังนี้ก็คือหลังครอบครัว
อ่า
ไม่ใช่บ้านเมียหนึ่งเมียสองไม่ใช่
ไม่ใช่
เอามาเข้ามานะครับหยอกล้อเล่นพี่ได้นะมาและตรงนี้นะเราได้ทำการโปรเทคพี่นะเพื่อไม่ให้นะครับโฟมเนี่ยกระเด็นไปโดนบ้านอื่น
อ่าครับ
เดี๋ยวมิดจะไม่มี
ครับ
อันนี้สำคัญเลยท่านผู้ชมครับแล้วการโปรเทคนะพื้นสำคัญครับนะดูฮะโฟมจะได้ไม่โดนพื้นนะของท่านผู้ชมถึงแม้จะเพิ่งก่อสร้างก็ตามนะเราทำการโปรเทคพื้นให้อีกด้วยนะฮะและส่วนนี้นะอีกแป๊บเดียวเรามาแต่ 10 โมงบ่าย 2เสร็จครับนะเขาฝากด้วยและนี่นะช่างก็ไปยืนนั่งยิ้มรอด้านบนแล้วนะช่างโอเคไหมด้านบนโอเคไหม โอเคนะครับแล้วก็ฝากด้วยนะครับผู้ชมครับ3 ชั่วโมงแป๊บเดียว100 ตารางเมตรสนใจติดต่อมาครับ
องศาเซลเซียสลดค่าไฟฟ้าได้ถึง 30% ยืดอายุการใช้งานหลังคาและกันสนิมป้องกันเสียงรบกวนจากภายนอกก่อเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไม่มีกลิ่นขอบอกขอย้ำอยู่ได้10 ปีบอกโต จำชื่อนี้ไว้บริษัทคณะบอมการันตีโดยเฮียบอมจ๊กมก บริษัทคณะบอมการันตีโดยเฮียบอมจ๊กมก
และตอนนี้นะ พี่หนุ่มกับบอมยืนอยู่ตรงที่เพราะว่าอันนี้คือพ่นแล้ว
อ่าฮะ
เนี่ยฝั่งนี้พ่นแล้ว
ครับวันละส่วนหนึ่งอ่า
ฝั่งนี้ยังไม่พ่น ทีนี้บอมมีเครื่องไอตัววัดอุณหภูมิมานะครับ
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูพี่อยากจะดูฝั่งไหนก่อนเอาที่พ่นกับไม่พ่นอ่ะเนี่ยสองฝั่งเนี้ย
อ่า อ่าเอาที่ยังไม่พ่นกัน
อ่ะยังไม่พ่นนะ
อันนี้เลเซอร์ยิงเลย
อะไร
37
แล้วมาที่พ่นนะ
อ่า
อะไร
อ่า32อ่า
ลดไป5พี่
อ่า
เป็นไงเห็นชัดไหม
อ่าฮะก็เห็นชัด
รู้สึกไง
ก็โอ้โหใช้ได้ใช้ได้
นะพอมายืนไอ้ตรงนี้เดี๋ยวตรงเนี้ยมันจะมีร้อนอยู่เดี๋ยวเราสลับไปยืนฝั่งนู้น
อ่า ใช่
นะเดี๋ยวเราไปยืนฝั่งนู้นกัน
ที่ยังไม่ฉีดกับฉีดมันต่างกัน
ต่างไหม
อยู่ต่างเนี่ยตรงนี้เย็น ตรงนี้เย็น
รู้สึกไหม
รู้สึกว่าลมเย็น
ไม่โม้นะ
อ่าไม่มองไม่มอง
ไม่เม็ดไม่ได้เราไม่ได้เตรียมมันนะ
อ่าไม่เตรียมไม่เตรียม
อ่าฮะแล้วนี่เดี๋ยวเราดู นี่ ขึ้นเท่าไหร่
32ฮะ
32
อ่า
นะแต่ไอ้ตรงที่ยังไม่พ่นมันอยู่ทางโน้นนู่น
อ่า37อุณหภูมิทั่ว
มันขึ้นแบบว่าปุ๊บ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 เลยป่ะ
อ่า
35 37ขึ้นตรงนี้แต่ถ้ามันตรงนี้32 พอใจไหมพี่
ครับก็โอเค
อ่าฮะ
ใช้ได้ใช้ได้
มันเวอร์ไหมเหมือนมันเวอร์ไหมแบบเฮ้ยพอพ่นเสร็จมันได้ผลเลย
อ่าฮะ
นะ
โอเคโอเค
บอกท่านผู้ชมนิดนึง
ครับ
ถ้าไม่ได้สัมผัสตรงนี้
ก็เวอร์อยู่นะครับใช้ได้ใช้ได้
อ่าฮะ
ได้ผลจริง ลดร้อนได้ดี
ลดร้อนท่านผู้ชมหลายๆคนนะที่แบบว่ากำลังรับชมอยู่ตรงนี้เราไม่ได้มีการเตรียมนะพี่นะ
อ่า
ฮะเราไม่มีการหมกเม็ดกันอันนี้คือเรื่องจริงนะสำหรับท่านใดที่แบบว่าอยากจะพ่นขอให้เป็นช่วงในก่อสร้างนะ
อ่า
แต่ถ้าแบบว่ามีเฟอร์นิเจอร์อะไรพบเนี่ยโอ้เสียค่า protect เพิ่มนะ
<laughs>
ก็ฝากด้วย
ต้องมาคุมของ
เดี๋ยวเรามาดูอีกทีตอนพอตอนจบงานเสร็จแล้วเพราะมันเหลืออีกนิดเดียวเองนู่น
<laughs> อ่า
เหลืออีกนิดเดียวนะ และมาตั้งแต่ 10 โมงป่ะ
ครับ
10 โมงและนี่ใช้เวลานะครับ10 โมงนี่จะ2 โมงละใช้เวลา3 ชั่วโมงจะเสร็จแล้ว นะฮะก็ขอฝากท่านผู้ชมครับเดี๋ยวรอไปดูงานต่อไปครับช่วงสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับ มี <laughs> พี่หนุ่มขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วพร้อมที่จะทำการตรวจงานนะ2 นิ้วครับท่านผู้ชมครับ อันนี้2 นิ้วนะครับนะที่เราทำการวัดแล้วก็ใส่ก็เทปไว้แล้วนะครับ เข็มนี้เป็นเข็มจิ้มเพื่อให้พี่หนุ่มนะหรือเจ้าของบ้านนี้ทำการตรวจเช็คว่า2 นิ้วจริงหรือไม่
ครับ
เอาไม้กายสิทธิ์ขึ้นไปเลยครับพี่ให้มันสุดเท่ากับ
อ๋อถึงนี่2 นิ้วเหรอครับ
ครับผม2 นิ้วครับ
อ๋อ
นี่ฮะความหนานะฮะพี่จิ้มดูเลย
ตำแหน่งนี้นะ
กดเลยครับ ปึ๊บ เป็นไงฮะ
อ่าโอเคสุดละ
โหลดเลย
อ่าจมปุ่มโอเคครับ
จิ้มเข้าไปรู้สึกไงมั้ย
ก็ มันก็ ดูนุ่มหนานุ่มอะฮะ
อ่าฮะแบบว่าเหมือนวิปครีมดึงขึ้นกดขึ้นไปเลย
อ่าซอฟซอฟอ่านุ่มนิ่ม
แล้วตอนนี้อากาศก็รู้สึกเป็นไง
ก็ระบายขึ้นเยอะไม่ร้อนไม่ร้อน
มันร้อน
ไม่ร้อนไม่ร้อนเหมือนที่แรก
อ่า ฮะ โอเคอ่ะทำการจบนะฮะตรงนี้นะครับพี่ หนุ่มทำการตรวจเช็คนะว่า2 นิ้วจริงหรือไม่อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ฝากท่านผู้ชมนิดนึงพี่กับบริษัทธนาบอม
ครับโอเคก็ ติดครั้งนี้ก็ถือว่าพอใจใช้ได้ครับระดับงานฝีมือ ระบายความร้อนลงไปเยอะ
ฝากแถวเด็กทุ่งคุหน่อย
อ่าฝากถึงพี่น้องทีมงานปทุมคาเรา ชอบใจฝีมือติดต่อได้ครับน้องบอมอยู่แถววัดด่านนี่เอง
ครับผม พี่เขาปทุมนะพี่เขาเทคโน
ใกล้ๆป่าปทุมคงคาครับปทุม
ปทุมอ่ะ ปทุมคงคานะฮะผมบูรณพล
อ่าเราสิงห์เอกมัย
<laughs> สีเอก นะเด็กช่าง
<laughs> ได้ครับแนะนำบอกพี่น้องได้ครับพี่น้องเพื่อนฝูง
ครับ ครับ นะพี่รุ่นไหนพี่ปทุมคงคารุ่นไหนครับ
83ครับ 83
83 นะฮะผมบู21นะครับนี่นะครับมาเจอกันนะเด็กช่างนะฮะแล้วมาทำงานตรงจุดนี้ทำการตรวจเช็คเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้ว
อ่า อ่าครับครับ
นะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe ในช่องของจ๊กมกทีวีนะใน TikTok นะ YouTube TikTok เนี่ยก็คือบอมจ๊กมกก็จะเจอเลยนะหรือใน search ใน Google นะฮะบอมฉีดโฟมก็ได้หรือบอมจ๊กมกก็ได้ก็จะเจองานของเรา
ครับ
นะครับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วต้องขอขอบคุณพี่หนุ่มด้วยที่ไว้วางใจนะฮะบริษัทธนาบอมของเรานะ
ครับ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  ครับ
ยังไงก็แล้วแต่ครับนะเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกที่หนึ่งนะฮะที่นี้จะเป็นที่ไหนก็ต้องรอติดตามนะครับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนอย่าลืมครับรายละเอียดช่องทางการติดต่ออยู่ทางนี้เลยครับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ
ลืมกดติดตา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 มแล้วก็กดถูกใจกดถูกใจกดถูกใจกดถูก